น้องชายเป็นไงบ้าง เห็นเดินขึ้นไปรับอัดฉีดได้อัดฉีดเท่าไหร่อะ
ก็สามได้อาชีพสองหมื่นแล้วก็ผู้ชนะให้รางวัลผู้ชนะหนึ่งหมื่นครับ
อ๋อเท่ากับว่าสามหมื่นเลย
ครับ
นะครับเป็นไงไฟต์นี้เจ็บตัวอะไรตรงไหนไหม
ก็นิดไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ แค่ตะคริวครับตะคริวขึ้นยกสี่ครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
หมดยกสี่ช่วงหมดยกสี่เหรอ
กำลังจะกำลังจะหมดครับไอช่วงปลายๆยกสี่ครับ
อ๋อโอ้เกือบแย่เหมือนกันแล้วเราแก้สถานการณ์ยังไงอะพอเป็นตะคริวอะ
ก็ลื้อไปเลื้อลื้อคอไปครับ
อ๋ออ๋ออ๋อก็พยายามจะล็อกพยายามจะไอ้นี่ไว้เนาะ
ครับ ครับ
นะครับพอใจผลงานวันนี้ไหม
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ ก็อืดอืดไปหน่อยครับอืด
อ่าแล้วไฟต์ต่อไปเห็นว่ามีรายการกับเบิกบานด้วย
ครับ
เสนาว่าไงบ้างไหนเลย
ก็วันที่สามครับ
เดือนหน้า
อ๋อต่อครับวันที่สามเดือนหน้าครับ
ครับเจอใคร
ไม่ยังไม่รู้เลยครับ
อ่าแต่ว่าเขาเหมือนจะขึ้นรายการไปแล้ว
ครับ
นะครับอยากจะขอบคุณใครบ้างครับศักดิ์ศรี
ก็ขอบคุณทุกคนครับที่เป็นกำลังใจให้ครับ วันนี้ศักดิ์ศรีก็ผ่านได้แล้วครับ
อืมตั้งเป้าไว้ยังไง
ก็
อาชีพชกมวย
ก็เรื่อยๆครับก็อยากเป็นมวยเงินแสนเหมือนพี่ๆครับ ได้ได้ชิงแชมป์ได้อะไรบ้างครับ
อืมโอเค
โอเคขอบคุณมากครับน้องชาย วันก่อนบอกมันได้เลยโอเคน้องไปตั้งท่าสวยๆอ่ะ
ยกสามไปไหนแล้วราคา
แปดหนึ่งสิบหนึ่ง ราคามันอะไรขนาดนั้นน้องแรงหน่อย
ฮะ
เออออกอาวุธเลย
ไม่หนึ่งเลยเหรอ
ยังไม่ทันออกอาวุธเลย
เออ
เป็นไงชัยวันนี้
ครับ
เป็นไงเราแพ้ลูกไหนคิดว่าวันนี้ ลูกแข็งแรงหรือว่าลูกยังไง
ดูไม่ออกแล้ว
หรือว่ามันมัน
บางทีมันต่อยไปก็ท้อนะครับ ราคาไปท่านเนาะ
ราคา
อืมบางทีเห็นราคาแล้ว
หลักๆเลยที่ที่ที่
ราคามันวิ่งไง
อืมราคาวิ่งใช่
ก็ยุบมานิดนึงยุบมานิดนึงหมดยกสี่นี่ประมาณสักสิบแปดหนึ่ง
อืม
แต่ต้นยกเราก็เหลือถอยลงมานิดนึงนะแต่พอโดนนั้นแล้วเราก็ราคาก็คงไปเลย
ครับ อืม
แต่อย่างว่าหมัดมวยก็ตอนนี้แหละนะอะมีอะไรคุยกับแฟนทางบ้านหน่อยไหม
ครับ ก็ขอโทษทีนะครับวันนี้ไม่ชนะครับ ติดตามชมไปนะ ตามเชียร์ไฟต่อไปด้วยนะครับ
สู้ๆใหม่น้องชาย
ครับผม
โอเคครับผม
เป็นไงยกสี่เราก็เร่งมาได้ดีเหมือนกันนะ
ใช่
ทำท่าจะแซงแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นครับผมว่าทำแล้วมัน
ไม่รู้เหมือนกัน
บรรยากาศมันไม่มาทางเรา
บรรยากาศไม่มาก
หมดไหมวันนี้ชัย
เดี๋ยวมาหมดตอนที่เดินต่อยนะครับ
เออเดินต่อย
อืมที่ยกยังมีแรงอยู่นะ
ยังมีแรงอยู่ครับ
แต่ยกห้าออกไปนี่หมดแรง
ต้นยกสี่เราทำได้ดีเลยนะ
ครับ
ราคานี่ไหลลงมาแบบบวบวูบเลยนะ
มีอาฉีดไหม
มีเป็นล้านครับ
เป็นล้านโอ้โห
เป็นล้านเป็นห้า
โอ้โหเสียดายนะนะ
ห้าล้าน
ถ้าต่อยห้องเดียวนี่มันเนาะ
อืม เราไม่ใช่มวยหมัดด้วยเลย
อืม
ได้จะได้มากเลย
โอกาสมาเลยนะแต่ว่านะ
ซ้อมเหนื่อยกว่าเลย
อืมคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างวันนี้
ก็มาละเอียดดีครับวันนี้น้องมาละเอียดดี
อืม
น้ำหนักนี้เป็นไงบ้างชัย
เรา
ก็ประมาณนี้ได้อยู่นะ
ได้ครับ ได้ครับ
โดยรวมพอใจกับผลงาน
ไม่พอใจ
เสียดายฉีดนะล้านสามจุดจุดเปลี่ยนเกมน่าจะอยู่ที่บรรยากาศนะ ไม่มาทางเรา
ใช่ครับ
วันนี้คนให้กำลังใจเราเยอะเลยชัย
ครับขอบคุณครับ
ฝากถึงแฟนคลับ FC หน่อยครับ
ก็ขอบคุณนะครับที่ตามเชียร์ตามให้กำลังใจครับ ไฟต์หน้าว่ากันใหม่ครับ
ครับ เป็นกำลังใจให้ครับผมน้องครับผมครับ
ครับผม
โอ้ผู้ชนะบ้างครับผู้ชนะคะแนน เป็นไงบ้างครับ โดยรวมเกมการชกของลูกศิษย์วันนี้ครับ
ก็อย่างเด่นภูไทยนี่ก็ดูว่าสนุกสูสีกันมากเลยเพราะเขาตัวใหญ่ครับอืมโหนยากดูแล้ว
ครับ อืม ครับ
ชนะเบียดมาถือว่าใช้ได้ถือว่าร่างกายเราดีกว่าเขา
อืม อืม แล้วศักดิ์ศรีอะครับ
ศักดิ์ศรีก็เขาเป็นมวยฝีมือเนาะเขาก็ชกไปเรื่อยๆเรื่อยๆสไตล์ของศักดิ์ศรี
อืม ชก ตามเกมตามสไตล์เห็นว่ายกสี่นี่เขาเร่งมา
ครับ
จังหวะนั้นอาจารย์
ก็ก็ยังไม่ตกใจอยู่เออเดี๋ยวตั้งลำได้ก็ดอกสองดอกก็มาแล้ว
เป็นไงบ้างครับ อ๋อ อืมก็คือมั่นใจในลูกศิษย์อยู่ว่าตั้งตั้งขาอะไรแขนได้
เออ ครับ ครับ
วันนี้ วันนี้ก็ทำตามแผนที่อาจารย์วางไว้
ครับตามตามแผนที่วางไว้ครับ ก็
โดยรวม
ดีใจครับ
อืม
วินคู่
วินคู่โดยรวมพอใจไหมกับผลงานของลูกศิษย์
ครับพอใจครับ เพราะนานๆได้ชกทีหนึ่ง
วันนี้ก็วินคู่เลยนะอาจารย์
ก็ไม่ค่อยได้ชูมือด้วย
อืม ช่วงหลังนี้ก็ drop ๆไปนะครับ อาจารย์แต่ว่าวันนี้มาสอง
ครับ
win เลย
ครับ
ฝากถึงแฟนคลับ FC ที่คอยเชียร์เกียรติหมู่เก้าครับอาจารย์
ครับก็ขอ FC เกียรติหมู่เก้าที่ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจมาโดยตลอด ขอขอบคุณมาก ๆ ครับ
ครับผมอาจารย์วันนี้ยินดีด้วยครับผมครับอาจารย์ผมครับ
ครับ